ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ ขณะนี้ไทยก็ได้เดินทางมาถึงที่สถานที่ลานบุญ อีกวัดหนึ่งนะครับ ชื่อวัดห้วยเจริญผลนะครับกับใหญ่ บ้านโป่งนะครับราชบุรี ครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับวันนี้มีนิมิตหมายที่ดีมีการหล่อพระ ประจำวันด้วยนะครับ แปดองค์ด้วยทีเดียวครับ
สุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทัง
อา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเตอุปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปาริตังรูธมังคลัง อุปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะ ปริตังรูธมังคลัง ปฏิ
ส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องตั้งบวงสรวงนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ด้านนู้นก็เป็นด้าน แม่พิมพ์พร้อมทั้ง เตาหลอมนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านแม่พิมพ์นะครับพี่ๆเพื่อนๆ ทางนั้นก็ได้เริ่ม โหมไฟขึ้นครับเพื่อจะ ให้ทองนั้นละลายเป็นน้ำนะครับพี่ๆเพื่อนๆอนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุร่วมกันครับ เวลานั้นก็จวนขึ้นมาแล้วนะครับผม ทุกอย่างจัดไว้ลงตัวทีเดียวนะครับ
สัมมา พุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณัง ติยัมปิธัมมังสรณังคั จามิตุติยามปิสังฆัง คัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยาม สรณังคัจฉามิปัญจสัจจาตานินามามิสิรสา สหัส ปัญญาสังฆัญญา ทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเว อุปาทเวสเตตาอันตรายาปิวินาศันตุเตสะเตสังธรรมัญจนาจัญญา ทะเรนะนามามิหัง นุภาเวนะหันวาตาเปอุปาทเวนะเตตาอัน ปิวินาศันตุเตนะโตตังพุทเทนะวุตระสเตกาสจาน ตถา สเกเวสติสตถาตาติ
ขออนุญาตทวนอีกครั้งนะครับอันดับที่หนึ่งครับคุณผ่องศรีว่องกุศลกิจ นะครับคุณชูศักดิ์ว่องกุศลกิจ คุณธีรศักดิ์ว่องกุศลกิจ คุณบรรเจิดว่องกุศลกิจ คุณทศพรจันทัศน์ คุณเฉลียวจันเนตรคุณยงยศเจิมลาภวัฒนกุล ป้าสายจินดาแจ้งผู้ใหญ่ท่าสยามอติเรกลาภ ขอบพระคุณ
ปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทะเลอภราหิตาภาลังเตเอเตปะทวิโก อภิเสเกตังพระพุทธานังอาคัมปโต ติสุนังทานตังสุมังคลังสุปาทาตังสุ สุขโนสุโห ตังสัมปจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปทังทินา ตังมโนกัมมังปฏิเทเตปทังทินา
อ่า ต่อไปวันเสาร์นะโยมนะ อ่าสำเร็จเป็นที่เจริญองค์แล้ว นะโยมวันเสาร์วันเสาร์ รับเอากระจาดรับหน่อย เออ เออวันเสาร์วันเสาร์โยมเออเอาเอาแผ่นทองใส่กระจาดนะเออ นะ ข้างหลังใครเกิดวันเสาร์หรือจะร่วมหล่อวันเสาร์ก็ เจริญพรเอาแผ่นทองใส่กระจาดเดี๋ยวจะได้ รอหลอม นะเออ สาธุบัดนี้ พระวันปางพฤหัสได้สำเร็จต่อไปวันเสาร์นะ นะ วันเสาร์ตามหน้าปกนะท่านใดที่เกิดวันเสาร์ นะ เราจะรอองค์เป็นองค์ที่สอง
ครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านเจ้าภาพนะครับผม
เราร่วมอนุโมทนาบุญหลวงพ่อจับหลวงพ่อพ่อจับโยมจับเสา สาธุ ตอนนี้ กำลังเททอง พระประจำวันเสาร์ที่ งานหน้าปกนะ เป็นองค์ที่สอง ที่จะนำมาประดิษฐานไว้ที่วัดห้วยเจริญผลเพื่อให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ได้กราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคล
ครับเป็นภาพที่สวยงามจริงๆครับดูเนื้อทองไฟนั้นไม่ได้เป็นสีสีเหลืองนะครับไม่ได้เป็นสีไฟนะครับเป็นสีออก อ่ามงกตมงกตมงกตครับ มงกต <laughs> ครับ สาธุสาธุร่วมกันครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ไทยด้วยนะครับผมสาธุสาธุครับ ดูพิธีการเทนะครับ แสงไฟนั้นเป็นแสงสีมรกตเลยนะครับ สาธุสาธุร่วมกันนะครับ
อ่าบ่ายวันเสาร์ พ่อ พ่อประธานพ่อเจ้าว่า โค้งมา
พุธกลางคืนนะครับพี่ๆเพื่อน
ก็คือมีวันพุธกลางวันกับวันพุธกลางคืน วันพุธกลางวันคือปางพระอุ้มบาตร หรือถ้าเรารู้จักก็คือหลวงพ่อพระแอบพระปางอุ้มบาตรวันพุธกลางวัน ส่วนใครที่เกิดกลางคืนวันพุธเนี่ย นะ เราเรียกปางป่าลิไลนะหรือพระเป็นบริวาร นะ ตอนนี้เรากำลังทำการหล่อ พระวันพุธปางกลางคืนนะ นะ
พิธีหล่อวันนี้
กำลังเททองหล่ออยู่
ทั้งหมดเจ็ดองค์ทีเดียวนะครับพี่เพื่อนอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ พระประจำวันนะครับ
โยมตั้งจิตอธิษฐานตามไปเรื่อยๆนะโยมนะ นะได้ได้สามองค์แล้วนะ
สาธุสาธุ
นะใช้เวลาไม่มากนะ
ไปแล้ว แก้ไขนะครับมีแปดองค์นะครับผมสาธุแก้ไขนะครับพี่พระพุทธอ๋อมีพระพุทธด้วยใช่ไหม อ๋อพี่อ๋อมีแปดองค์นะครับผมพี่เพื่อน แก้ไขแก้ไขนั่นคือวันพุธกลางคืนกับกลางวันพุธกลางวันนะครับพี่เพื่อน
สา
คุณพี่ใจดีได้มาบอกครับ
ต่อไป
ขอบพระคุณมากครับผมครับ
นะวันอาทิตย์นะพระ ครับโอเคครับโอ้โยมสาธุเลยขอให้โยมเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะ วันอาทิตย์โยม
วันนี้
ร่วมหล่อ
องค์นี้ต่อไปก็เป็นองค์วันอาทิตย์นะครับ
หล่อวันอาทิตย์ก็คือเตรียมแผ่นทองคำไว้แผ่นทองเหลืองไว้ เตรียมหมดเลยเดี๋ยวหล่อหมดแล้วพ่อ นะไม่เป็นไรพ่อเอาตรงนี้ เก็บแผ่นทอง เออ เอาโยมใครใครใครจะหล่อพระวันอาทิตย์เนาะก็นะ ก็เอาแผ่นทองแผ่นทองเหลืองนะสามสิบกระดาษ นะ แผ่นทองเหลืองที่โยมให้ร่วมกันหล่อที่เป็นภาพเนี่ยมันจะหล่อหล่อเป็นองค์พระ ชุดพระประธานที่สวย
ตรงนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ
โยมมาหล่อวันอาทิตย์ นะอีกสักไม่นานนะหลวงพ่อนะเขาพระเขาจะเอาไปตกแต่งแล้วมาประดิษฐานไว้ที่วัดห้วยเจริญผลเนี่ยนะ โยมวันหลังวันหน้าวันหลังเนี่ยมาวัดห้วยนะ โยมก็มาขอดูพระมาบูชาพระที่เราหล่อนะหมดแล้วนะเออวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์นี่เป็นปางถวายเนตรนะเขาเรียกว่าปางถวายเนตร นะ เอาละ
วันอาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์ครับสาธุร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุครับ
คือทุกท่านต้องเชื่อมั่น ไม่เหมือนพระประจำวันอาทิตย์จะเป็นพระปางยืน นะ นั่งร้านหรือสถานที่เททองค่อนข้างสูง โยมไม่ทำชั้นไว้หรอก มันต้องมีชั้น เออต้องมีชั้น อ๋อมีทะลุมีทะลุสองชั้น โอ้ปีหน้า
วันอาทิตย์นะครับ
ผมก็ที่ผ่านมาเมื่อสองพันหกร้อยหกสิบเอ็ดที่ผ่านมานะ
อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุร่วมกันครับ
คนอื่นอย่าเข้าไปนะคนที่ไม่เกี่ยวข้องอย่าเข้าไป เอาเฉพาะในช่างเขานะเขาทำงานนะถ้าเป็นใครไม่เกี่ยวข้องอย่าเข้าไป มาอนุโมทนาบุญอยู่ข้างล่างก็ได้บุญแล้วนะ
สาธุ สาธุดูเนื้อทองไหลลงเบ้าแม่พิมพ์นะครับพี่พี่เพื่อนๆอนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุพุทโธโลเกพุทโธโลเกพุทโธโลเก
การหล่อพระเนี่ยโยม องค์หนึ่ง
พุทโธโลเกพุทโธโลเกครับสาธุสาธ
กว่าจะละลาย ทองเหลือง หรือทองคำเนี่ยมันใช้เวลาแล้วก็เป็นของมีค่า
ุ
นะ เขาหล่อโยมมาประดิษฐานเป็นร้อยร้อยปีเป็นพันปีก็ว่าได้ หล่อไว้ให้โอกาสให้พวกเราได้เห็น ถ้าวันจันทร์
ครับต่อไปเป็นวันจันทร์นะครับพี่พี่เพื่อน
ตอน อากาศค่อนข้างร้อนนะ
วันจันทร์นะครับวันจันทร์
ระวัง ใครอยากร่วมหล่อพระวันจันทร์นะโยมหล่อทุกปางเลย นะ เออวันจันทร์นะปางต่อไปวันจันทร์นะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะโยมนะ ถือว่าทุกท่าน พระประจำวันจันทร์โยมนะเป็นปางเขาเรียกว่าเป็นปางประทานพร หรือถ้าเราจำง่ายๆก็คือปางประจำวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะพระปางประทานพร นะก็คือเกิดวันเดียวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านที่เก้าทำประจำประจำตัวท่าน สีประจำวันก็คือสีเหลืองนั่นแหละนะ คือแม้แต่ในหลวงรัชกาลที่สิบเราก็เกิดวันจันทร์เหมือนกัน
ต่อไปเป็นพระวันจันทร์นะครับ
นะโยมได้หล่อพระประจำวันเกิดตัวเองด้วยตัวเกิดวันเกิดของ พระเจ้าแผ่นดินด้วยนะ
เนื้อทองได้ไหลลงเบ้าแม่พิมพ์แล้วนะครับพี่บินเพื่อนดูสีสวยจังเลยสาธุสาธุสาธุ
ความสิริมงคล ความพิพัฒนมงคล
อนุโมทนาร่วมกันนะครับ
ยก พวกเราทั้งหลาย
พระประจำวันจันทร์ครับ
หล่อพระ ในวัดของวัดห้วยในวันนี้ รอวันพุธกลางวัน
พุธกลางวันนะครับ
เมื่อกี้วันอาทิตย์นะรอไปแล้ว นะเรารอวันพุธกลางวันนะวันนี้ นะโยมใส่กระตาเลยนะ นะไอ้ช่างเขาไปถือกระตา นะ จ้า หมดหรือยังโยมหมดหรือยังอ่า เอาประธาน จับเลย อ่า อ่าดูหลวงพ่อนะหลวงพ่อเป็นประธาน โยมอนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันนะสาธุ สาธุ สาธุ
นี่ก็คือเป็นกลางวันพุธกลางวันนะครับ
ก็ตอนนี้ นะกำลังจะเททองพระประจำวันจันทร์นะเป็นปางเขาเรียกว่าปางประทานพร นะเป็นพระผู้ประทานพรนะ ซึ่ง องค์พระสัมมาก็คือตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอิริยาบถต่างๆเนี่ยนะ นะ พระเนี่ยโยมพระปางต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอิริยาบถของพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าให้พร นะ กับ สมัยก่อนนี่ก็คือพวกเหล่าเศรษฐีเทวดาพระอินทร์พระพรหมเนี่ยมารับพรพระพุทธเจ้า หรือแม้แต่พุทธบริษัทเนี่ย พุทธเจ้าจะให้พรที่เป็นสิริมงคลนะอย่างเช่นมงคลละสูตรที่พระเขาสวดเมื่อกี้เนี่ยนะ นะเป็นพระพุทธรูป
ครับตอนนี้ก็คือ ว่าวหล่อวันศุกร์นะครับผมครับ
เราเพื่อ นะ
วันศุกร์นะครับสาธุสาธุสาธุร่วมกันนะครับ
สาธุพร้อมๆกันนะโยมนะสาธุสาธุสาธุนะ
สาธุ
นะเดี๋ยวช่างเขาจะทำพิธี เททองพระประจำวันศุกร์ นะ ค่อยๆทำ ไม่รีบ อากาศดีนะแดดร่มลมตกนะ เราเทพยดานะมาอนุโมทนาบุญนะไม่ให้ร้อน นะ นะ มีหล่อพระที่ไหนหรือเขาเรียกว่ามีเอ่อเขาเรียกว่ามีตัวแทนมีความสิริมงคลเกิดในที่นั้นเนี่ย เราเทพยดาพระอินทร์พระพรหมหรือสิ่งที่เป็นมงคลจะเกิด กับสถานที่นั้นกับตัวผู้ร่วมในเหตุการณ์นั้นๆอย่างเช่นการหล่อพระ พุทธประธานประจำวันเกิดของวัดห้วยเจริญผลทั้งหมดเลยนะ
ครับ ทั้งหมดแปดองค์นะครับ วันนี้พระประจำวัน
นะ แปดรูปแปดองค์นะพระพุทธรูปเขาเรียกเป็นองค์แต่พระสงฆ์นี่เขาเรียกเป็นรูปนะ ก็สาธุนะโยมนะวันศุกร์สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เหลือปางสุดท้ายรอเสร็จแล้วออกที่วัดบางเลยต้องมารอร่วมกับวัดอื่น ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาส่งทางไปรษณีย์มาเยอะมากนะหนังพ่อที่หมด อ๋ออนุโมทนาบุญโยม
สาธุ สาธุ
ถ้าถอดสร้อยมาถวายหลวงพ่อประธานก็ได้เจ้าว่าก็ได้ อ้าว
สาธุ
สาธุ รอวันอังคารมีฤทธิ์มาก นะ มาเขาเรียกเป็นมารเกเรเขาไม่ทั่ว
สาธุ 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 สาธุ
ปราบไปหมด
อนุโมทามิ สาธุ พุทโธโรเก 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 สาธุ ขอให้หายโศกหายโรคหายภัย
ลองมาแข่ง
เสนียดจันไรอย่ามาก้ำกาย ขอให้
ใหญ่
เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน สาธุ สาธ
รักุท้า ง่าย
ครับพี่ๆเพื่อนๆท้ายสุดสุดท้าย คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยด้วยนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ขอล่ำลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ท้ายสุดสุดท้ายขอคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วเอาบุญมาฝากนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน โชคดี มีชัยนะครับ สวัสดีครับ